ไม่ขยับไม่ลุก ไม่กินไม่ดื่ม ไม่แม้กระทั่งขับถ่าย ผู้คนตั้งข้อสงสัยเลย หรือนี่คือพระพุทธเจ้ากลับชาติมาเกิด หรือเขาคือบุดดาบอย ยังจำกันได้ไหมคะบุดดาบอย หรือว่าลามะน้อยแห่งเนปาล เมื่อก่อนดังมากๆเลยนะคะ เป็นเด็กคนหนึ่งเข้าไปในป่าแล้วก็ไปนั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นโพ ไม่กินไม่ดื่ม อดข้าวอดน้ำ10 เดือนเต็มๆ จนกระทั่งทั่วโลกตั้งคำถามว่าหรือนี่เป็นพระพุทธเจ้ากลับชาติมาเกิดหรือไม่ ปรากฏล่าสุดโตเป็นหนุ่มแล้ว และที่น่าช็อกไปกว่านั้น เขาถูกศาลตัดสินจำคุก 10 ปี ในข้อหาล่วงละเมิดทางเพศผู้เยาว์วัยเพียงแค่ 14 ปีเท่านั้นค่ะ ผู้ชายคนนี้ชื่อว่ารามบาฮาดูบอมจัน ทุกวันนี้อายุ 34 ปีนะคะ เขาเกิดเมื่อวันที่ 9 เมษายน ปี 1990 ค่ะ สมัยเด็กๆเนี่ยเขาเติบโตมาเป็นเด็กที่อาจจะไม่เหมือนคนอื่นสักเท่าไหร่นะคะ คือชอบเก็บตัวเงียบๆ เรียนหนังสือก็เรียนไปถึงประมาณสักป.4 แล้วก็เปลี่ยนไปเรียนเส้นทางธรรมะแทน และลักษณะนิสัยก็แปลกค่ะ ไม่ทานเนื้อสัตว์ด้วย ส่วนใหญ่ชอบไปนั่งสมาธิอยู่ที่ใต้ต้นโพ รักความสงบชอบปลีกวิเวก เรื่องราวของลามะน้อยส่วนใหญ่แล้วจะถูกเปิดเผยโดยพี่ชายของเขา พี่ชายเล่าให้ฟังบอกว่ามีอยู่วันหนึ่งเนี่ยลามะน้อยออกจากบ้านไป เสร็จแล้วก็ไปอาบน้ำที่ลำธารแห่งหนึ่ง พี่ชายก็ไปตามจะให้กลับบ้านไม่ยอมกลับนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาอยากจะนั่งสมาธิอยู่ที่ใต้ต้นโพต้นเนี้ยให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ ที่สุดเขาก็ไปนั่งจริงๆค่ะ ไม่ขยับ ไม่ลุก ไม่กิน ไม่ดื่ม ไม่แม้กระทั่งขับถ่าย เชื่อไหมคะว่า 10 เดือนเต็มๆ พอข่าวนี้มันออกไปทั่วโลกทุกคนสงสัยทันที อุ๊ย หรือเขาจะเป็นพระพุทธเจ้ากลับชาติมาเกิดหรือเปล่า ฉายาบุดดาบอยก็ตามมาในทันทีค่ะ โด่งดังไปทั่วโลกเลย สำนักข่าวต่างประเทศต่างๆ ก็เดินทางมาตั้งกล้องมาเฝ้าสังเกตการณ์ขยับจริงหรือไม่ นั่งนิ่งๆอยู่ตรงนั้นแค่นั้นหรือเปล่า ผู้คนที่ศรัทธาทั่วโลกก็เดินทางมากราบไหว้ครั้งหนึ่งในชีวิตขอให้ได้มาเห็นกับตา แต่มันก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาไม่เชื่อนะคะ บางกลุ่มก็เดินทางมาขอพิสูจน์ให้เห็นด้วยกับตา มีการตั้งกล้องแบบ 24 ชั่วโมงถ่ายเอาไว้ด้วยค่ะ แล้วก็เห็นความเปลี่ยนแปลงจริงๆ บุดดาบอยผมยาวขึ้นเรื่อยๆ หนวดออกมา มีเครายาวออกมา มีความเปลี่ยนแปลง ถึงขั้นมีเรื่องเล่าว่าเกิดไฟไหม้ที่อาสนะที่ลามะน้อยนั่งอยู่ แล้วเชื่อไหมคะพอเกิดไฟไหม้ลามะไม่แม้แต่กระทั่งลุกหนีด้วยซ้ำจนสุดท้ายมีคนมาดับไปได้ รายการเรื่องจริงผ่านจอของประเทศไทยเนี่ยเดินทางไปขอสัมภาษณ์ลามะน้อยด้วยนะคะ ต้องไปเข้าคิวแล้วก็เฝ้าสังเกตการณ์จนที่สุดแล้วก็ได้ไปสัมภาษณ์จริงๆ ซึ่งเขาไปถามได้ว่าทำไมลามะน้อยถึงได้มานั่งสมาธิ ปรากฏคำตอบที่ได้ก็คือเขาต้องการที่จะประกาศสันติภาพให้กับชาวโลก เขาบอกว่าตัวเขาไม่ใช่พระพุทธเจ้าแต่อย่างใด แล้วก็การนั่งสมาธิเป็นสิ่งพื้นฐานที่ใครๆก็ทำได้ค่ะ เมื่อโด่งดังไปทั่วโลกขนาดนี้ คราวนี้ก็จะมีเหล่าสาวกเกิดขึ้นมากมายค่ะ ที่เลื่อมใสศรัทธา มีการเทศนาด้วยนะคะ การเทศนาครั้งแรกของลามะน้อยเนี่ยเขาบอกมีคนมาฟังมากกว่า 3,000 คน สุดท้ายหลังจากนั้นทีนี้มันก็เริ่มเกิดเป็นเครือข่ายอาสมของลามะน้อย เกิดขึ้นทั่วประเทศเลยค่ะ จนกระทั่งมาถึงต้นปี 2018 มีแม่ชีวัย 18 ปีคนหนึ่ง ไปแจ้งความบอกว่าเขาถูกลามะน้อยข่มขืนในอาสม โดนทำร้ายร่างกายด้วย แต่ปรากฏว่าทางลามะออกมาบอกว่าไม่ใช่เลย คนเหล่านี้มาก่อกวนเขาตอนนั่งสมาธิ แล้วสุดท้ายคดีนี้มันก็เงียบหายไป พอมาปี 2019 คราวนี้สาวก 4 คนหายไปจากอาสม ครอบครัวมาตามหาแล้วก็ไปแจ้งความค่ะ บอกว่าลูกๆหลานๆของเขาพอเข้าไปในอาสมแล้วปรากฏว่าหายตัวไปอย่างลึกลับ จนทุกวันนี้ยังไม่รู้ชะตากรรมเลยว่าเป็นตายร้ายดียังไง ล่าสุดมกราคมที่ผ่านมาตำรวจไปจับลามะน้อยที่บ้านพักค่ะ เชื่อไหมว่าตอนไปจับเนี่ยเขากระโดดหนีลงมาจากชั้น2ด้วยซ้ำโทษฐานก็คือไปข่มขืนผู้เยาว์วัยเพียงแค่ 14 ปี ศาลตัดสินจำคุก 10 ปีนะคะ แล้วก็ต้องชดใช้เงินจำนวนประมาณ 130,000 บาทให้กับทางผู้เสียหาย สิ่งที่ยังต้องตามหาต่อในตอนนี้ก็คือสาวกทั้ง 4 คนที่หายไปจากอาสมค่ะ เจ้าหน้าที่เริ่มสงสัยแล้ว เริ่มเปิดปฏิบัติการไปขุดดินแถวแถวป่าแถวอาสมแล้ว เพราะเขาเชื่อว่ามันมีความเป็นไปได้ว่าทั้ง 4 อาจจะเสียชีวิตแล้วถูกฝังเอาไว้ใต้ดิน เรื่องที่เกิดขึ้นถือเป็นเรื่องช็อกโลก เพราะไม่มีใครจะอยากเชื่อหรอกค่ะว่าบางทีสิ่งที่เราเห็นมันอาจจะไม่ได้เป็นจริงเหมือนที่เราเชื่อก็ได้ค่ะ กลับมาติดตามเรื่องราวดีๆ จาก nippononline ได้ทาง Dummies TV Thailand เจอกันเหมือนเดิมสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดค่ะ วันนี้ขอบคุณสถานที่สวยๆ กาแฟอร่อยๆ หอมๆ แบบนี้ที่ร้านบ้านก้ามปู Tropical Cafe เจอกันใหม่ บ๊ายบายละค่ะ